สวัสดีครับผมนายอภินัทวางโต
สวัสดีครับ ผมนายปรเมศวร์วันตะ
เรามาจากโรงเรียนพญาเม็งราย วันนี้จะทำเมนูอะไร ไปชมกันแล้วครับผม เรามาหั่นจะไคร้ ขั้นตอนที่สอง หั่นใบมะกรูด ขั้นตอนต่อไป ผักชีใบเลี่ยเอ้ยใบเลื่อย ขั้นตอนต่อไปใส่พริก ไปใส่เมล็ดผักชีและเกลือ ตำให้เข้ากันกันเลย จะไคร้ที่หั่นไว้เมื่อกี้ ตอนต่อไปใส่หอมแดง ขั้นตอนต่อไปใส่กะปิเท่านิ้วโป้ง แล้วก็ตำ ขั้นตอนต่อไปหั่นเนื้อที่เราเตรียมไว้ ตั้งแต่เมื่อวาน หั่นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปใส่เครื่องแกงกัน
น้ำเดือดแล้วใส่คนอร์เลย
ขั้นตอนต่อไป ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ ช็อก โอ้สีโคตรแดง ขั้นตอนต่อไปใส่เนื้อ รอจีนเปื่อย โอ้จีนบเละบเล่นกันเลยมาบลืนนั่นเลยนี่นะ ขั้นตอนต่อไป ใส่ผักแล้วกิน ขั้นต่อไปใส่ดี พร้อมตักใส่จาน
กันเลยครับ หมอครับหมอ
อร่อยครับอร่อยมากขนาด
สามารถติชมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ